สวัสดีเจ้า วันนี้น้องจะปามากิ๋นขนมเส้นน้ำใสเจ้า ขนมเส้นน้ำใสทำเอง อันนี้ส้มตำ ส้มตำใส่กิมปูนาเจ้า กิมปูนาเหลือจากก๋านทำอ่องปูเจ้า ใส่ผักชีต้นหอม ใส่หอมแดงนิดหน่อย นี่ผักเคียงเฮาก็จะมีถั่วงอก แล้วก็ถั่วลวกเจ้า ถั่วฝักยาวลวก ขาดบ่ได้เลย ขนมเส้นน้ำใส ต้องมีน้ำพริกน้ำย้อยเจ้า น้ำพริกน้ำย้อยน้องซื้อของเขามา น้ำพริกน้ำย้อย ซิมสุญญากาศอย่างดี ชิมก่อน น้ำใสของเฮาก็ลำลำ ใผอยากได้สูตรคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะเจ้า เดี๋ยวน้องจะ อันนี้ฮะ น้องจะบอกสูตร ลำมากสูตรนี้ น้องไปกิ๋นร้านมาแล้วมันอร่อย น้องเลยเอามาดัดแปลงสูตรน้อง น้ำใสใส่ขิง อันนี้น้องใส่นักมันบ่ได้เผ็ดนะเจ้า อุ้ย เป๋นต๋าน่ากิ๋นขนาด ใส่ซี่โครงหมูเจ้า แล้วก็เลือดไก่ ก้อนเลือดไก่ น่ากิ๋นขนาด กับส้มตำ มากิ๋นกั๋นเลยเจ้า หมูเข้า คำใหญ่ๆ ไปเลย ลำ ลำขนาด ลำไปโพดเมืองแป้ ลำไปโพดเมืองแป้เลยเจ้า เนี่ย ลำปูนลำไปโพดเมืองแป้ สูตรนี้ลำแต๊ๆ เจ้า ใผอยากได้สูตรคอมเมนต์ได้เลยเจ้า ไอ้น้ำพริกน้ำย่อยอะ เหมาะ ถั่วงอก ถั่วลวก เปิง ถั่วลวก นี่ กิ๋นกับน้ำพริกน้ำย่อยเปิง ขนมเส้นน้ำใสเนาะ บ่ได้ยากกิ๋นเมินนะเจ้า ใผมักเปรี้ยวก็บีบมะนาวใส่ ใผมักเผ็ดก็ใส่น้ำพริกหลายๆ แต่น้ำพริกน้ำย่อยนี่จะบ่ค่อยเผ็ดเจ้า ขึ้นมาเป๋นรสกากหมู สูตรนี่อร่อยมาก หรือปี้ๆ บางคนจะว่า น้องแป้งกิ๋นอะหยังก็อร่อยมาก อร่อยมากไปหมดอะ เลือดไก่เจ้า ใผใค่อยากก็มากิ๋นนะเจ้า เปื้อนๆ ตี้ทำงาน ใผหัน ใผอยากจิมก็มาจิมได้นะเจ้า แมงวันนัก ซี่โครง ขนมเส้นหม้อนี่ใจ๊งบบ่เถิง 200 เจ้า หมูก็มีในตู้เย็น ซี่โครงก็เหลือจากใส่แก๋งมันหมุนในตู้เย็นค่ะ ขนมเส้นน้องก็ซื้อไว้ น้องซื้อขนมเส้นแห้งไว้ อยากกิ๋นบ่ได้ก็มาต้มกิ๋น
เอาอันนี้ น้ำพริก
กิ๋นบ่ได้ก็ตึงบ่กายเจ้า ขนมเส้น นี่ส้มตำ กิ๋นปวกกิ๋นยังไง กิ๋นปูนา หวานๆ หอมๆ แมงวันไปมาก เนื้อเขานักนะเจ้า บ้านเฮาปูก่ำลังนักเนาะ หน้าเนี่ย ปูนักขนาด เอามาทำอ่องปู ปูมันนะเจ้า หน้านี้ หน้าหญ้าข้าว หน้าเก็บเกี่ยวข้าว ปูนาเยอะ เต็มแล้ว มะเขือส้ม มะเขือส้มเปื่อยๆ น้ำขนมเส้นนัวๆ ลำ น้ำแตะ วันสาผ่า ขนมเส้นถ้วยเนี่ยนะเจ้า ประมาณเกิ่งโลปู้น สูตรใส่ขิง คนแบบ คนลวก ซี่โครงเจ้า ซี่โครงหมู ไปแล้วเจ้า เดี๋ยวมาพบกั๋นใหม่ ไปคบกิมปูก่อน ไปแล้วเจ้า บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า